ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เรากลับมากับ map Dragon Adventure ในโทรศัพท์กันนะฮะ ถามว่าทำไมเปลี่ยนจากทุกทีจะเล่นในคอมใช่ไหม ตอนนี้มาเล่นในโทรศัพท์ เพราะว่าตอนนี้คอมเรา ไม่มีเน็ต คือเราเพิ่งย้ายบ้านอะไรพวกนี้ไง ก็เลยไม่มีเน็ต ก็เลยมาเล่นนี้ก่อนเนาะ โอ้ เหมือนเราจะมาช่วง โซโล่ที่พอดีเลยเนาะ เอ๊ะ ก็ map เดิมเลย เมื่อก่อนมันก็เป็น map นี้ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด โซโล่เทียอะไรประมาณนั้น ก็ขอโทษที่หายไปนานนะคะ ก็คือ คือทุกอย่างมันยังไม่คงที่อ่ะ เข้าใจนะ คือแบบตอนมันก็เพิ่งย้ายบ้าน ย้ายที่ทำงานใหม่ คือจะหาอะไรที่มันสม สมดุลแล้วก็มาทำมาไอ้นี่ทีเดียว อันนี้อะไร ตามลูกศรไป อ๋อ น้องตัวนี้ ว่าไงจ๊ะ Welcome to home my blah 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 son อ่ะฮะ ไอ กิจกรรมนี้ก็เคยเล่นอยู่นะ มันนานมาแล้ว แล้วก็ไปนั่งเฝ้าไข่กัน จำได้เลย ตอนนั้นยังนั่งเฝ้าไข่กันอยู่เลย แต่เหมือนหลายๆคนน่าจะได้โซโล่โซล่าอะไรพวกนี้กันแล้วเนาะ ก็คงไม่ เราก็คงไม่ต้องอะไรมาก ส่วนใครที่มาเล่นมาแบบ อ่า เขาเรียกอะไรอะ ผู้เล่นใหม่ก็ลองอยากได้มังกรดีๆสวยๆลองมาฟาร์มในนี้ดู เพราะว่ามันเป็นมังกรอีเวนต์ ยังไงก็มันก็จะมีแค่อีเวนต์เท่านั้นที่จะ โอเค ที่ <laughs> อีเวนต์อะ ต้องมีอีเวนต์ถึงจะมีมังกรตัวนี้อะไรเงี้ย เออ ก็มาฟาร์มกันเนาะ อันนี้ก็เดินอย่างเดียวเลยมังกรเพลิน ไหนดูดิมังกรเนี่ย โซโล่ เมื่อก่อนเราก็เล่น เอาตัวนี้มาได้ตัวนี้มาแล้วก็โซโล่อยู่ ก็มีตัวอะไรอีกวะ นั่นแหละ อยู่ในนั้นแหละ <laughs> อยู่ใน ป่าแล้วก็ดูเงินเจ็ดพันของเราหายไปไหนหมดเนาะ แมป แมปก็เหมือนเดิมเลยเนาะ ก็น่าจะเล่นแนวเดิมแบบบินเก็บ ไข่แล้วก็ หา ตีมอนอะไรพวกนี้ แนวแนวเดิม มี quest ด้วยข้างบน โอ้แหลกแหลกแหลก เนี่ยเน็ตมันไม่เสถียรอย่างเงี้ยแหละ เราก็ไม่รู้จะเล่นจะ <laughs> อัดให้คนดูดูยังไง ไหนเหลือกี่วัน โอ้มาทีเหลือห้าวันเนี่ย เหลือห้าวันก็จบอีเวนต์แล้ว ก็น่าจะไม่ทันแล้ว ไม่เป็นไร คือช่วงนี้ก็ขี้เกียจเก็บมังกรแล้ว เมื่อก่อนเก็บจนได้เยอะแล้ว จนแบบ ไม่รู้จะเก็บไปทำอะไรแล้วอ่ะ <laughs> ไม่รู้ว่ายังมีคนมากลับมาดูเราอยู่ไหมนะ ถ้ามีก็ขอบคุณที่ติดตามเรานะ ถ้ายังไงก็ <laughs> ดีใจมากๆ ถ้าสมมติยังมีนะ แมป แมปก็ ก็สวยเหมือนเดิม ใช้ได้ ตัวละครก็เหมือนเดิม หมายถึงตัวละครเราอะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตกลับบ้านไปก่อน คือไม่ได้กะจะมาหาไข่ที่นี่ไง อันนั้นอะไรตัวเขียวๆ คืออะไรอะ คนหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวขอโดน อยากรู้ว่าต้องไปดู What ให้คิด ให้คิด คิดไม่ได้ What do you want ช่างมัน <laughs> อันนี้ฉันช่างมันอย่างเดียวเลยคือไม่รู้อะไรละ อ๋อ นี่มังกรตัวใหม่สินะ อืม สวยดี สวยดี ใช้ได้ ใช้ได้ ไปละกลับบ้านกลับช่อง อ่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้าน โอเค มาถึงที่แล้ว อ่า ก็เจอคนแบบเดิมๆ ขอมังกรอะไรพวกนี้นะ อ๋อ นี่มังกรซีซั่นเหรอเนี่ย ว้าว สวยขึ้นนะเนี่ย อ่า ไม่ค่อยอยากได้ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเรากลับไปดูคลังมังกรเราก่อน นี่คลังมังกร อ่า เนี่ย โซโล่ เซโร่ โซโล่ อะไรก็ไม่รู้ชื่อ อือหือ มีไก่ มี โอเค อ่า เอาเข้าไป ตัวที่ไม่ใช้อะ โอเค โอเค มา อันนี้ได้แม่มังกร โอเค โอเค ช่างมัน ก็น่าจะสุ่มได้เซิร์ฟอังกฤษแหละ น่าจะไม่มีคนไทย เนาะ คนไทย <laughs> เดี๋ยวเราไปดู เออจุดสุ่มกาชากัน เราจะได้อะไรวันนี้ ตอนนี้เล่นแบบไม่มีคอนเทนต์คือเดินมาสำรวจก่อน อุ้ยอ๋อ ใครมาพ่นอะไรแถวนี้ อ๋อ ได้ขวดยา อ๋อ ขวดยา ช่องสาม ไทยทีวีสี่ช่องสาม โอเค คือเสียงเราในโทรศัพท์กับในคอมเหมือนกันไหม ลองคอมเมนต์มาดูหน่อย เรา เราก็อยากจะรู้ว่ามันแตกต่างกันไหม <laughs> หรือว่าเสียงใหญ่ขึ้นหรือว่าเด็กลงอะไรเงี้ย อยาก อยากจะรู้ไม่อะไรหรอก กลับบ้าน จะกลับบ้านอีกไหม หรือไปลานประมูล ไปลานประมูลดีกว่า และเป็นคนที่ชอบเดินเนาะ มีมังกรไม่ค่อยใช้อ่ะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ โอเคมาละ ไปไปทางลงจากทางนี้ เรียกมังกรออกมาใช้หน่อยนะ นี่ไม่โอเค เอาตัวไหนดีนะ แล้วตัวใช้ประจำก็ไม่ยอมเอามา เอาตัวอะไรมาก็ไม่รู้ เนี่ย ไอ้เจ้ากระต่ายเนี่ย คือไม่ค่อยอยากจะได้แล้ว อ่า เอาไงดีนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาแจกกระต่ายดีกว่า เราเจอ เอฟ ซี คนเก่า คลิกแบบใครติดตามเรามาบ่อยๆ เดี๋ยวเอาไว้เราสุ่มเข้าเซิร์ฟดีกว่า เราสุ่มเข้าเซิร์ฟวันไหนสักวันเนี่ย ใครเจอเราทักเลย แล้วเดี๋ยวเราจะแจกกระจายกระจายกระต่ายดีกว่า เออ ว่ามังกรเราไม่ค่อยเอาละ ไม่ค่อยใช้ละ ขี้เกียจเก็บละ จะไปเล่นเซิร์ฟอื่นบ้างละ แล้วมังกรฉันอยู่ไหน ฉันเทรดเทคมาเนี่ย น้อง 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 ออกมาแล้ว สี สีแสบตาเชียวเดินไปเลยลูก นี่ โอ้ย เดี๋ยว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  โอ้ ข้างๆเปลี่ยนไปด้วย โอ้โห ดาว อ๋อ เอฟเฟกต์ อันนี้คือเอฟเฟกต์ อันนี้เสียงคำราม นี่พ่นไฟ หยุดหยุดหยุดลุก อันนี้บิน ลงไป อันนี้อะไร วิ่ง อันนี้กัด อื้อหือ มีเสียงด้วย ใช้ได้ โอ้ แหลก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  <laughs> เอาไว้ก่อน ไม่ค่อยถนัดเลยอะเล่นในโทรศัพท์ ใคร เคย ใครเป็นไหมแบบเล่นในคอมแล้วจู่ๆมาจับโทรศัพท์ ไม่ถนัดเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คนเขาเยอะอยู่อะ เรา เราวิ่งไปดูหน่อยว่า มีประชา ประชากรคนไทยบ้างวะ ไม่มีเลย สุ่มได้อะ เซิร์ฟอังกฤษไหม ดวง ดวงให้คนอังกฤษจริงๆ แต่ภาษาอังกฤษไม่ไม่ได้นะ <laughs> เอาไว้ก่อน อ๋อ ติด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  อายทำไม ทำไม ทำไมมันคะบังคับยากขนาดนี้ อ๋ออ๋อติดติด อ้ายเอ้ย อย่าหล่นนะ เออ ไม่หล่น ไม่หล่น <laughs> แล้วมันมีอะไรบ้าง กิล อันนี้เขาให้เรียกกิลใหม่หรือว่าให้ทำอะไรเพิ่มไหมเนี่ย อ๋อ ให้ทำผ่านไปแล้ว อดได้นะจ๊ะ เหลืออยู่ห้าเนี่ย เอาไปทำอะไรเนี่ย อืม ก็ได้ไข่ใช่ไหม โอเค ไม่เอา ไม่ <laughs> ไม่เอาอย่างเดียวชีวิตฉัน ก็เนี่ยแหละ ก็เอาไว้คลิปหน้า เดี๋ยว สมการรอคอยของแฟนคลับดีกว่า ใครที่แบบรอเรานานๆแบบ โอ้โห พี่ มันกี่เดือนกี่ปีแล้ว พี่ไม่ยอมทำคลิปเลย เพิ่งมาทำคลิปนี่นะ ก็เดี๋ยวมาแจกมังกรดีกว่า เนี่ย ไอไม่รู้จะมีใครอยากได้หรือเปล่านะ ไอ้มังกร ไอ้ ไอ้เจ้ากระต่ายเนี่ย กระต่ายอยู่ไหนแยะ อ่านี่นี่ อ่าเดี๋ยวแจกกระต่ายเลยเนี่ย อีสเตอร์มีตัวเดียว เรามีตัวเดียว เป็นคนสะสมมังกรที่ตัวเดียวอะไรอย่างงี้ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า เราเดี๋ยวมาทำแน่นอน แต่ว่าขอสุ่มวันเข้ามาในเซิร์ฟนะ ใครที่เห็นคนแรกคือทัก ทัก ทักได้เลย ถ้าเราเห็นไม่เห็นเดี๋ยวว่ากันอีกที เนาะ ก็เดี๋ยวจะให้มาสัมภาษณ์ใน Discord ด้วยดีไหม <laughs> ความรู้สึกได้น้องมังกรรู้สึกยังไงอะไรอย่างงี้ <laughs> ก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อน มันคลิปมันจะยาวเกินไป เดี๋ยวแค่นี้ก็ไม่รู้จะมีคนดูหรือเปล่า เอ้ย ทำไมใช่ไหม รู้ผิวแล้ว ก็สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อน ไว้เจอกันในคลิปหน้า ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ แล้วก็มีปุ่ม เขาเรียกอะไรสนับสนุนไอ้ขอบคุณอ่ะ ไอ้ thank you อ่ะ เออ ก็เป็นค่าขนมให้เราก็ได้นะ เราจะได้มันมี มีแรงมีเงินมาทำคลิปให้ทุกคน ไม่งั้นมันก็ขาดขาดอย่างนี้แหละ ก็ขอบคุณทุกคนที่ อ่า รอคอยการกลับมาของเรานะ ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย อย่ามันจะพูดโดน <laughs> บ๊ายบาย